โอ้รู้สึกอบอุ่นนะฮะมาอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับมองไปก็เจอแต่สีแดงนะฮะสีชมพูน่ารักมากเลยอันนี้คือวาระ ตรุษจีนไม่ใช่นะฮะเป็นเรื่องของความรักนะฮะของแฟนคลับที่มอบให้กับน้องรอนนะ อะไรนะ อ้าวน่ารักรักไหม รักสิครับ เพลงต่อไปนะฮะไหนก็หยอดมาขนาดนี้แล้วก็ขอร้องเพลงนี้หยอดต่อไป หยอดกันให้เต็มกระปุกนะฮะ ลองฟังดูครับว่าเพลงอะไร เจ้า ยักคิ้วให้พี่ เจ้ายิ้มในทีเมื่อเจ้าจะมีรักอารมณ์ เรียมให้เงาไม่ใช่เจ้าชื่นชม หากเรียมก็ตรงตรงเพราะคมตาเจ้า เรียมพอวักพะวง เรียมคิดทะนงและเรียมก็คงหลงตาเปล่า พรานล่อเนื้อเงือแล้วเล็งเห็นเอา เมื่อใจไม่เมาเมาแล้วยิงนั่นแหละ เฮ้ยวัยรุ่นร้องได้อะ หากเจ้ามายิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแล้วเยือแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำรา เจ้าเงือเจ้างาและเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนางาคือเราราเลิกไป เจ้ายิงสิ่งใด ไม่ยิงพี่เอ๋ย ขอดูมือคนหน้าตาดี ยกตามมานะจ๊ะ เย่ อ้าว น่ารักที่สุด พรานล่อเนื้อ ใครรู้จักเพลงนี้บ้างครับ รู้จักเนาะ รู้เลยว่าคนยกนี่แต่วัยรุ่น หนาวสอนเล็งเห็นเอาทุกสิ่ง หากเจ้ามายิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแล้วเยือแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำราเจ้าเงือเจ้างาและเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนางาคือเราราเลิกไป จะยิงสิ่งใดใหญ่ไม่ยิงพี่เอ๋ ยจะอิงสิ่งใดใหญ่ไม่อิงพี่เอ๋ยจะอิงสิ่งใดใหญ่ไม่อิงพี่เอ๋ย สิ่งใดใหญ่ไม่อิงพี่เอ๋ย ขอบคุณครับ พรานล่อเนื้อ ตั้งแต่น้องรอนชวนมาทำบุญด้วยกันในคอนเสิร์ตนี้นะฮะน้องรอนบอกว่าพี่อาร์มได้ฟังเพลงพี่อาร์มแบบส่วนใหญ่ร้องเพลงเก่าๆแล้วอะไรเงี้ยใช่ลูกถูกต้องเลยนะ อยากฟังพี่อาร์มร้องเพลงใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยครับเนี่ยเพลงเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งในเพลงใหม่ของอาร์ม <laughs> แม่พูดถึงเรื่องของใหม่ๆนะฮะฝากซิงเกิลใหม่ของตัวเองในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ ในความเป็นจริงอ่ะคอนเสิร์ตเนี้ยก็จะต้องร้องด้วยแหละ ร้องไม่ได้ โอ้เพลงจะไม่ปล่อย <laughs> ฝากบ้านน้องรอนด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับทางจุ๊กนะฮะฟังพร้อมๆกันนะครับชื่อเพลงว่าเห็นใจกันพอประมาณนะฮะจะอาขยายนิดนึงนะชื่อเพลงยาวมากเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวว่ากันเรื่อง sample <laughs> เพลงต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อาบอกว่าได้รอนเดี๋ยวพี่อาหาเพลงใหม่ๆให้ร้องจะได้แบบดูเป็นนักร้องแบบป๊อปบ้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้ดูแบบเป็นความใหม่มีความคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวร้องแบบเพลงเก่า